ไลฟ์สดอยากให้คนมาดูเยอะๆ ฟังคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดหัวใจกดแชร์ครูซ่านะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ดาราค่ะ แล้วก็เป็นครูสอนแม่ค้าออนไลน์ให้ทุกคนมีกำไรหลักล้านค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือคุณต้องประกาศช่วงเวลาไลฟ์ของคุณค่ะทำให้ทุกคนรู้เลยว่าคุณจะไลฟ์หนึ่งทุ่มนะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์อะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่จะดูไลฟ์ครูซ่าต้องดูทุกวันจันทร์พุธศุกร์หนึ่งทุ่มนะจ๊ะ ถ้าเขารู้ว่าคุณไลฟ์กี่โมง คุณก็จะมี เอฟ ซี มาติดตามรอคุณเลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ แคปชั่นต้องโดนใจเรียกคนของคุณมาฟังหยุดนิ้วคนได้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ พัฒนาตัวเองให้กลายเป็นมืออาชีพค่ะ นั่นก็คือแสงสีเสียงค่ะนะคะ แสงต้องสว่างค่ะ เสียงต้องชัดค่ะนะคะ และสีนะคะต้องไม่ซีดไม่โทรมเกินไปนะคะ แต่งตัวแต่งหน้านะคะ ให้มีสีสันนะคะ ให้น่าดูนะคะน่าฟังค่ะ ดังนั้นกลับไปเช็คแสงสีเสียงค่ะ และข้อที่สี่ค่ะทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นค่ะ จดจำไว้เลยนะคะ ยิ่งคุณมีประโยชน์ต่อผู้อื่นมากเท่าไหร่ คนก็จะยิ่งมาฟังไลฟ์คุณมากขึ้นเท่านั้น เอาสี่ข้อนี้ไปทำดูนะคะ และถ้าคุณชอบข้อไหนมากที่สุดพิมพ์มาเลยจ้า